สวัสดีครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา บอกวิธีการเป่าขลุ่ยนะครับ แบบมีคลื่นเสียงนะครับเป่าขลุ่ยแบบมีคลื่นเสียงที่ ผมชอบเป่านะครับ ทางการเรียนการสอนหรือทาง ดนตรีไทยหรือว่าที่เขาสอนกันทั่วไปเขาอาจจะเรียกว่าการครั่นลมนะครับ นะครับก็ อันนั้นก็เป็นวิธีของเขาแล้วก็เป็นชื่อของเขานะครับ ผมเรียกว่าเป็น คลื่นเสียงแล้วกันนะครับ การทำให้เกิด คลื่นเสียงสั่นสะท้านนะครับสั่นสะเทือนนะครับ จะได้เข้าใจง่ายดีนะครับการเป่า ให้มีพลังคลื่นเสียงนะครับที่ จะ ทำให้การเป่าเพลงเนี่ย มีความไพเราะมากยิ่งขึ้นแต่ก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ทุกเพลงนะครับเราต้องเลือกใช้นะครับแต่ก็ให้รู้ว่ามันเป็นหนึ่งเทคนิค หนึ่งเทคนิคที่คนเป่าขลุ่ยเนี่ยจะต้องได้ใช้นะครับเพราะว่า อย่างที่ผมแนะนำเนี่ยแล้วอย่างที่เราเป่ากันเนี่ยมัน เอ่อจริงๆมันคือการเป่าเล่นนะครับมันคือการเป่าเล่นถ้า มาผิดมาถูกมาอะไรมากนักมันก็ ผมว่ามันน่าเบื่อนะครับมันเกินไปก็เราจะจะฝึกกันอย่างนี้ฝึกให้เป่าเพลงอย่างนี้ได้แล้วก็ฝึก เป่ายังไงก็ได้ให้มันแบบ มันมีเสียงอย่างนี้อย่างเช่น อันนี้ก็ หนึ่ง เพลงที่ได้ใช้อย่างเพลงอื่นๆ เพลงนี้ก็ได้ใช้นะครับหลายๆเพลงนะครับก็จะจะได้ใช้อย่าง ถ้าเรามา คิดว่าอย่างเมื่อกี้เพลงลมกะลามันออกเพลงแนวสตริงลองเพลงน้ำตาแสงใต้ อันนี้ก็เริ่มใช้ละ นี่แหละครับคือการทำคลื่นเสียงนะครับการทำคลื่นเสียง หรือการคั่นลมหรืออะไรก็ดีใครจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ วิธีการทำง่ายๆนะครับวิธีง่ายๆนะครับสำหรับที่ผมใช้นะครับมันเป็น วิธีการที่เรา ปล่อยลมปล่อยหยุดปล่อยหยุดปล่อยหยุดลมออกจากปากอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าลมออกมาจากท้องผ่านมาทีเดียวเนี่ย มันควบคุมการทำคลื่นเสียงยากนะครับลมเราเนี่ยจะมีอยู่สองลม จะมีอยู่สองลมนะครับนี่ผมต้องอธิบายก่อนมันมีอยู่สองลมมันมีลมจากท้องกับลมจากปากแต่สรุปแล้วมันก็คือมาจากท้องทั้งทั้งสองแต่ว่ามันมีมาจากท้องแล้วผ่านออกไปเลยมาจากท้องแล้วพักที่ปากนะครับอันนี้ จะถูกจะผิดจะตรงไม่รู้แต่ทุกท่านเอามือมานะครับแล้วก็ เอามือมาอยู่อย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้ให้ลมที่ออกมา จากท้องน่ะ ออกมาสัมผัสกับฝ่ามือนะครับทุกท่านลองดูนะครับลองลองดู หรืออย่างนี้ก็ได้ทำปากแคบๆได้ ลมนี้จะมีความอุ่นนะครับจะมีความอุ่น ถ้าเราเอากระจกมาอันหนึ่งเนี่ยแล้วเราเป่าลมแบบนี้ออกมาเนี่ย กระจกจะมัวนะครับกระจกจะมัวแว่นตาก็ได้แต่ตอนนี้ยังใช้อยู่นะครับแว่นตาเดี๋ยวแว่นตาจะมัวอันนี้คือลมที่หนึ่งคือลมที่ออกจากจากช่องท้องมาแล้วไม่ไม่มีการพักไม่มีการ มาผ่านกระบวนการการ ตัดลมหรืออะไรที่ปากก็จะมีความอุ่นนะครับลมนี้คือหนึ่งลม อีกลมหนึ่งคือลมที่ ออกจากท้องแล้วมาพักที่ปาก ลองเป่าแบบนี้นะครับ ลมชนิดนี้จะมีความเย็นและมีแรงอัดสูงเพราะว่าจะต้องมาสต็อกลมไว้ที่นี่แล้วก็ อัดไปลมชนิดนี้จะมีความเย็นนะครับ และลมที่เหมาะสมกับการทำคลื่นเสียงเนี่ย ก็คือลมชนิดที่สองก็คือลมที่มาพักที่ปากแล้วก็ปล่อยออกไป นะครับจริงๆแล้วเรื่องลมเนี่ยมัน สำหรับผมนะครับผมคิดว่ามันอธิบายยากแต่ว่าผมก็จะพยายามอธิบายที่ง่ายที่สุดที่คิดว่าทุกท่านเข้าใจมากที่สุดนะครับก็คือ การเอาลมจากท้องมาแล้วมาพักที่ปากพอพักที่ปากก็ ปากเรามันบังคับได้นะครับทุกท่านลองดูนะครับลองดูว่า เป่านะครับเป่า ลักษณะประมาณนี้ หรือง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือพูดคำว่า อุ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 ทำตามนะครับ อุ อุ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 ส่วนความห่างจังหวะนะครับให้จากมากแล้วก็ค่อยๆทีทีจากช้านะครับช้าแล้วก็ลดลงลดลงลดลงจนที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 ความยาวความสั้นแล้วแต่ความพึงพอใจและก็จังหวะของเพลงนั้นๆนะครับเราจะ ทำเสียง แบบนี้ทำขึ้นเสียงสักสี่ห้าทีหกทีเจ็ดทีจะทำแบบ ห้องกว้างๆสักสามสี่จังหวะแล้วก็ค่อยๆเร็วๆก็ดูเอานะครับให้ดูตามจังหวะของเพลงนั้นๆส่วนใครจะทำมากทำน้อยอันนั้นก็สุดแล้วแต่นะครับอย่างเช่น ก็ตามจังหวะตามจังหวะที่สั้นยาวอย่างเช่นเดี๋ยวผมหาเพลงที่ เคยได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆอย่างเช่นเพลงเดือนเพ็ญอ่ะ เห็นไหมครับถ้าเราจะทำยาวกว่านี้ มันจะเกินจะเกินจังหวะเพลงเขาก็เอาตามความเหมาะสมก็อยู่แค่นี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหางเสียงของแต่ละวรรคนะครับจะใช้ตัวนี้ ใช้ แทนอะไรใช้ เปรียบเหมือน การใช้เทคนิคใดก็อย่างเช่นอย่างนี้ครับ นะครับบางเพลงก็จะใช้การ แต่ถ้าเราไม่ใช้อย่างนี้ นะครับก็อยู่ที่แนวการเป่า นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการเป่าชนิดเนี่ยมันเป็นการเป่าร่วมสมัย มันเป็นการเป่าแบบประกอบดนตรีนะครับ ส่วนใหญ่ก็ เอาขลุ่ยเนี่ยไปแทนเสียงคนร้องนะครับส่วน พวกนี้ไม่ว่าจะเสียง ขั้นเสียงขึ้นลมเป็นขึ้นเสียงแบบนี้ ก็เป็นเทคนิคนะครับ ก็ผมก็จะให้ วิธีไปฝึกกันวิธี สำหรับการ ฝึกง่ายๆก็คืออุ อุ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 แต่เรามาใช้ขลุ่ย จะเรียงจากโดขึ้นไปก็ได้ ตัวแรกเนี่ยขอให้มันมีเสียงก่อน ตัวแรกเนี่ย ครั้งแรกนะให้มันมีเสียงก่อน ตุ๊ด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 นะครับตุ๊ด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 อุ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 ก็ได้ตุ๊ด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 ก็ได้นะครับ ก็ ลมที่ใช้ควรเป็นลมที่สองที่ผมว่าเมื่อกี้ลมที่เป่ามือแล้วเย็น อันนั้นคือลมที่มันผ่านปากมานะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งลมแรกเนี่ยลมที่มันมีความอุ่น นะครับท่านจะ มีความสงสัยว่าเวลาทำไมเป่าขลุ่ยเนี่ย น้ำลายมันถึงชอบ อ่า มาตันตรงปากนกแก้วตรงช่องลมเนี่ยช่องเสียงเนี่ย ลมอุ่นนะครับจะเป็นบ่อยนะครับลมที่ผ่านออกมาจากท้องเลยเนี่ยจะจะมีน้ำลายง่ายนะครับ ลองสังเกตดูนะครับอันนี้มันเป็น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับถ้าลมเราผ่านออกมาจากปากมันจะเย็นนะครับลมเย็นนี่มันจะจะไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ มันก็เย็นไม่ได้เย็นมากมันก็พอๆกับ อุณหภูมิข้างนอกนะครับแต่ความร้อนนะที่มันออกมาจากข้างในเนี่ยมันมีความอุ่นมันมากระทบข้างนอกแล้วมันเย็นกว่านะครับ แล้ว เกิดเป็นน้ำลายได้ง่ายนะครับได้ง่ายก็มันเป็นไอ ไอความร้อนความเย็นนั่นเองนะครับแต่ว่าในเรื่องของลมที่สองเนี่ยมันจะไม่ค่อยมากลมที่ ที่ใช้เหมาะสมสำหรับการ ทำคลื่นเสียงเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อย เป็นเท่าไหร่นะครับลองฝึกนะครับฝึกฝึกได้ทุกตัวตัวไหนก็ได้ฝึกแบบนี้แหละไม่ต้องไปสั้นไปยาวเอาที่เราพอใจนะครับยัง แต่อย่าลืมว่าตัวแรกต้องยาวต้องเต็ม ไม่ใช่ว่า อย่างนี้มันมันไม่ได้ถ้าฝึกมันต้องอย่างนี้ เห็นไหมครับ มันต้องดังก่อนหนึ่งที ไม่ใช่ อย่างนี้มันไม่เพราะก็ฝึกอย่างนี้ไปก่อนแล้วก็ สักวันหนึ่งจะได้ไปใช้กับเพลงพวกนี้มันเป็นในเรื่องของอารมณ์นะครับเทคนิคพวกนี้มันเป็นเรื่องของอารมณ์แล้วก็ การฝึกกับเพลงนะครับ เพลงฝึกไปเถอะครับฝึกเพลงก็ส่วน ฝึกเพลงเพลงเนี่ยฝึกเป็นสิบปีนะครับ ถ้าเรา ไม่เอาเทคนิคไม่เอาอะไรมามาใส่ร่วมเลยเนี่ย นะครับมันก็จะไม่มีทางเพราะไพเราะขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ ฝึกเพลงฝึกโน้ตก็ต้องฝึกต่างหากส่วนเทคนิคพวกนี้มันเป็นเหมือนของแต่งของปรุงแต่งแต่งนิดแต่งหน่อยก็ไม่ได้ทำแบบนี้ทั้งเพลงนะครับ ก็เอามาใส่บางช่วงบางจังหวะบางทำนองนะครับอาจจะมีการใช้เทคนิคต่างๆเข้ามาร่วมบ้างไม่ว่าจะเป็น อย่างการที่ผมเรียกว่าการประสานโน้ตการรวมโน้ต เนี่ยอันนี้ก็เอาอีกหนึ่งมารวมละแล้วก็ตรงปลายแล้วก็ใส่เทคนิคการทำคลื่นเสียงนี้เข้าไป อันนี้ก็เป็นเทคนิคการโหยการหวนละแล้วก็การโหยการหวนเนี่ยผมทำไว้แล้วทำคลิปไว้แล้วพิมพ์ได้เลยครับเทคนิคการโหยหวนนะครับมีแน่นอนในหน้า YouTube ผมนะครับ อันนี้ก็ผ่านมาก็สามเทคนิคละเทคนิคการรวมโน้ตนะครับ อันนี้เทคนิคการ ทำคลื่นเสียงแล้วก็ อันนี้เทคนิคการหวนเมื่อกี้การโหยสี่เทคนิคแหละเห็นไหมครับและยังไม่รวมการพรมการตีต่างๆอีกที่มันเป็นเทคนิคทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่มันเป็นเทคนิคอย่าง การ แบบนี้มันก็เป็นเทคนิคแต่ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแต่ผมก็จะจะมาสอนทั้งหมดนะครับ นะครับแบบนี้ผมก็ใช้บ่อยนะครับอาจารย์ธนิตท่านใช้บ่อยนะครับ อย่างเงี้ยครับ ผมก็เวลาผมดูนะครับผมดูผมก็ดูด้วยว่าอันไหนที่มันเหมาะสมกับเราอันไหนที่เราควรใช้นะครับไอ้ส่วนที่ว่าลกไม่ลกเราเลือกใช้เอาเลือกใช้เอาอย่าไปใช้ทั้งเพลงแล้วก็ ดูเพลงด้วยว่าเหมาะสมหรือไม่แล้วก็ดูตามความสามารถเราด้วยนะครับ ว่าเราเหมาะสมกับเทคนิคแบบไหนนะครับอย่าไปใช้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าการใช้ทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้เราอาจจะ เกินไปทำทำแล้วฟังแล้วมันจะเกินไป ก็ดูตามความเหมาะสมส่วนความชอบใครจะใช้มากใช้น้อยก็แล้วแต่นะครับมันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับแต่ละคนเป่าไม่เหมือนกันอยู่ละลองไปฝึกดูนะครับ เทคนิคการทำคลื่นเสียงสะท้านโลกานะครับเครื่องคลื่นเสียง ใช้ได้ทั้งเสียงต่ำและเสียงสูงนะครับฝึกอย่างที่ผมบอกนี่แหละลองฝึกดูนะครับฝึกกับโน้ตเปล่าๆก่อนแล้วก็ต้องทำความเข้าใจในเรื่องลมนะครับและเรื่องจังหวะ แล้วก็วิธีการฝึกนะครับขอให้ทุกคน ฝึกเป่าอย่างมีความสุขนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการ แนะนำวิธีการทำคลื่นเสียงนะครับ การเป่าขลุ่ยแบบมีคลื่นเสียงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ